สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปิยธิดาพรพลนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเหล่าหลวงประชานุสรณ์ค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนไปชมแปลงผักที่ดิฉันปลูกและสัตว์เลี้ยงที่ดิฉันเลี้ยงค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ ผักชนิดแรกที่ดิฉันปลูกนะคะ ก็จะเป็นตั้งโอค่ะ ชนิดที่สองก็จะเป็นผักสลัดค่ะ ชนิดที่สามจะเป็นต้นหอมค่ะ ชนิดที่สี่ก็จะเป็นผักชีค่ะ และชนิดที่ห้าก็จะเป็นต้นถั่วฝักยาวค่ะ ต่อมาสัตว์ที่ดิฉันเลี้ยงนะคะ ก็จะมีวัวค่ะ แล้วก็ปลาค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธินกรพรพลเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 ตำบลเหล่าหลวง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้จะมาแนะนำสวนเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งนางสาวปิยธิดาพรพลเขาได้ลงมือไปเป็นเวลา 4-5 ปีมาแล้ว ต่อจากนี้ผมจะพาแนะนำไปดูพืชผลไม้ที่เขาปลูกไว้นะครับ เชิญเลยครับ อันนี้เป็นต้นฝรั่ง พื้นที่ส่วนใหญ่ของเราเป็นที่ว่างก็เลยปลูกหญ้าไว้ให้วัว ไว้ให้สัตว์เลี้ยงกิน เป็นต้นฝรั่ง ซึ่งมีลูกกำลังออกลูกกำลังได้ผลผลิต ฝั่งนี้จะเป็นมะม่วงก็ได้ผลผลิตมาหลายปีหลายรุ่นแล้ว2-3 รุ่นแล้ว หญ้าเป็นพวกหญ้าหวาน หญ้าหวานอิสราเอล พวกนี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอล นี้เป็นต้นพุทรา นี่พุทรานี่ผลิตผลได้กินแล้วนี่ ตามขอบบ่อที่เราเลี้ยงปลาก็จะปลูกหญ้าบ้าง ที่พื้นว่างก็ขอแนะนำโดยสังเขปแค่นี้ครับ
ต่อไปก็จะเป็นการนำผักที่เราปลูกไปแบ่งเพื่อนบ้านนะคะ มาให้ค่ะ
ขอบใจจ้า
ค่ะ และนี่คืออาหารที่เราได้จากพืชผักสวนครัวที่เราปลูกนะคะ ค่ะสำหรับการนำเสนอวิดีโอวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ